ซูลูของเราขอเสียงกรี๊ดหน่อยขอเสียงกรี๊ดหน่อย อ่าช้าๆรอเพื่อนก่อนนะหัวหน้าเผ่า รอก่อนลูก อ่า วงกว้างๆหน่อยลูกไกลๆหน่อยลูกใหญ่ๆหน่อยลูก ไกลๆหน่อยนะ อ่าไฟลงแล้วลูกไฟลงแล้ว ห่างเลยลูกห่างหน่อย อ่าน้องห่างจากกองไฟหน่อยลูกเดี๋ยวไฟ ไฟโดนน้องนะห่างหน่อยลูกอ่า โอเค อ่ะวางไฟได้เลยลูก อ่าระวังไฟนะลูกนะ อ่าเมื่อไฟลุกแล้ว ทุกคนพูดพร้อมกันสู้พร้อมกันสู้ สู้ สู้ โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นจับจ้า